สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรายา Raya The Guide of Soul อีกแล้วค่ะ วันนี้ อยากได้แบบ triple คูณ 3 ในส่วนของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ วันนี้รายาเลยเลือกมาทั้งหมด 3 สำรับเลย เพราะว่าเพื่อนๆของ จากที่เห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันในคลิปทั้งหลายส่วนใหญ่นะจะเป็นสายจิตวิญญาณ ซึ่งนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกันแล้วทุกคนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาส่ง อยากมาส่งพรให้เนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆ อยากจะมาให้พรเพื่อนๆนะ รายาเลยเลือกมาทั้งหมด 3 กอง ซึ่งเป็นทั้งกองขององค์พระพิฆเนศเนาะแล้วก็เป็น Guardian Angel แล้วก็ Answer Angels ด้วยก็คือเป็น 3 กองเลย เดี๋ยวรายาจะให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองเพื่อนๆเทวดานางฟ้าแม่ทูนหัวรวมถึง เทพ ทางทุกสายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนๆเนาะรายาไม่ระบุเลย แต่ขอว่าเป็นทุกคนที่ดูแลเพื่อนๆอยู่ที่อยากที่จะมาอำนวยพรให้กับเพื่อนๆขอให้ เข้ามา ส่งพลังงานให้ในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวรายาจะเปิดให้ของแต่ละใบใบละ กองละ1ใบเพื่อนๆไม่ต้องเลือกนะเป็นแรนดอมใครที่เข้ามาในคลิปนี้มันคือคลิปของเพื่อนๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้เพื่อนๆ 100% ไม่ต้องเลือกค่ะ โอเค เอาล่ะ รายาขอ เปิดเลยละกัน เอา กองแรกก่อนนะคะ เอาเป็นกองพระพิฆเนศก่อนเอาเป็นการนิสตัวนี้นะคะ ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้เพื่อนๆได้พรอะไร ใน ช่วงไม่เกิน1เดือนข้างหน้านี้ เพื่อนๆจะได้รับพรใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในช่วงที่ไม่เกิน1เดือนนี้ เพื่อนๆจะได้รับพรใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเค รายาวางไว้ก่อนนะ1กล่อง2กอง อันนี้น่าจะสับยากไม่เป็นไร อันนี้เป็น Guardian Angel นะคะ ขอให้ Guardian Angel ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆถ่ายทอดมาว่าสิ่งเพื่อนๆจะได้รับพรในอนาคต ไม่เกิน1เดือนจากนี้พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะประทานให้คือเรื่องอะไร โอเค อันนี้จะเป็น กล่องที่2แล้วก็กองสุดท้ายจะเป็น Angel Answer นะคะ ซึ่ง ดูสิ Angel Answer ของเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ ได้รับพรใดใน 30 วันหรือ 1 เดือนจากนี้นะคะ โอเค รายาขอเปิดนะ รายาเอาเป็นไพ่ใบแรกของทุกกองเลยนะคะ 1 โอ้โห ไม่รวยตอนนี้ก็ไม่รู้จะรวยตอนไหนละค่ะ โอเค เป็น prayer นะ แล้วใบสุดท้าย take action โอเค อ่ะ รายาขอแปลรวมเลยนะ อันดับแรกนะคะ ขอแปลฝั่ง เอาอันแรกก่อนเป็น prayer ก่อนก็ได้ เป็นใบกลาง โอเค สิ่งที่เขาแจ้งเนาะ ในที่นี้อาจจะพูดว่าเป็น Dear God แต่ในที่นี้รายาไม่ได้แปลว่าเฉพาะเป็นทางฝั่งคริสเตียน หรือว่าทางฝั่งทางคริสต์นะคะ แต่ในที่นี้รายาหมายถึงสิ่งที่เพื่อนๆเพื่อนๆคือ prayer คือคนที่ภาวนา หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาใดที่เพื่อนๆภาวนาขอพรอยู่อะค่ะ ท่านรับรู้เสมอว่าเพื่อนๆอะขออะไรเนาะ บางครั้งอาจจะเป็นไปได้ที่สิ่งที่เพื่อนๆขอมันอาจจะไม่ได้ทันทีทันควันณเวลานั้นเลยเนาะ แต่เพราะมันมี timing ของมัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนๆท้อว่าทำไมฉันขอแล้วฉันถึงไม่ได้สักทีอ่ะ มันไม่ใช่นะ เพราะว่าในที่นี้ในใบที่ขึ้นอ่ะ ที่รายาอ่านอ่ะ มัน sense ของไพ่ของตัวเนี้ย เขาบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆขอไปที่มันอยู่ มันคำขอพรและทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆขอ มันถูกบรรจุลงไปอยู่ในความรักที่ทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีให้เพื่อนๆมาโดยตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า สิ่งที่เพื่อนๆเห็นในโลกความเป็นจริงอ่ะ มันอาจจะไม่ชัดเจนถึงขนาดจับต้องได้ถึงขนาดนั้น เพื่อนๆบางคนเลยอาจจะมีความระแวงว่าอาจจะไม่ระแวงแต่ว่าไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ฉันขอไปอ่ะมันจะจริงหรอ มันจะแบบจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบขอให้มีความเชื่อมั่นนะคะว่าท่านรับทราบจริงๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆ แต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ว่ามาแค่ว่าเพื่อนๆภาวนาอย่างเดียวแล้วมันจะได้อ่ะมันไม่ได้ มันต้องไปควบคู่กันกับการกระทำเนาะ เพราะฉะนั้นใบที่2ที่ขึ้นมาให้อ่ะมันก็เลยต้องเป็นแบบ take action ซึ่งก็หมายถึงว่าสิ่งที่เพื่อนๆขอเพื่อนๆอยากได้ประธานที่ท่านจะมอบให้อ่ะท่านมอบให้แน่นอน 100% แต่ว่าเพื่อนๆต้อง ทำมันด้วยนะ ไม่ใช่แค่อยู่ในความคิดเหมือนนั้นเหมือนถ้าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆอยากจะเปิดร้านสักที่หนึ่งเนาะจะเปิดร้านกาแฟอะไรสักอย่างนึงอย่างเงี้ยเพื่อนๆแค่ภาวนาว่าแค่แบบขอพรว่า ฉันขอเปิดร้านให้ประสบความสำเร็จ แต่เพื่อนๆไม่ลงมือทำอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่รู้จะทำยังไงให้ คือท่านพยายามหาทางที่จะบอกว่าทำสิทำแล้วเราจะได้ แต่อย่าคิดอยู่ในหัว คิดอยู่ในหัวเราไม่ทำอย่างเงี้ยพอคิดอยู่ในหัวเราไม่ทำมันก็เลยยังไม่ถึงตรงนั้นสักทีแล้วเพื่อนๆก็มานั่งท้อใจว่า แล้วทำไมฉันไม่ได้ มันไม่ใช่มันไม่ได้ มันได้ แต่ว่าเพื่อนๆอะขาด step ในการ take action ตัวเองไป ค่ะ จริงๆอะท่านรอประทานพรให้อยู่แล้วค่ะ คือเอาจริงๆอะ อยู่กับเพื่อนๆแล้วเรียบร้อย รอให้เพื่อนๆเปิดทางตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ นอกจาก energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยเพื่อนๆต้องเปิด energy ตัวเองด้วยให้ตัวเองอะ เขาเรียกกระตุ้นตัวเองเนาะกระตุ้นให้พลังเพื่อนๆมันออกมา ถ้าเพื่อนๆเริ่มริเริ่มลงทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ย take action ขึ้นมาเมื่อไหร่อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะกระโดดเข้ามาเพราะไม่ใช่ขอโทษค่ะไม่ใช่กระโดดแต่ว่าพร้อมที่จะแบบ สนับสนุนทันทีอ่ะคือเขาพร้อมที่จะแบบเนี่ยถ้าเป็นทางคริสต์อาจจะบอกว่าเทวดานางฟ้าไม่ต้องหัวถือคทาไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยกำลังจะจิ้มอ่ะจะจิ้มจะจิ้มให้แล้วอ่ะแต่ว่าคือรออ่ะว่าแบบเปิดสักทีเปิดประตูให้สักทีรออยู่เงี้ยค่ะแล้วถ้าเพื่อนๆทำนะชัดเจนอีกใบนึงก็คือชัดเจนมากก็คือถ้าทำแล้วอธิษฐานแล้วภาวนาแล้วขอพรแล้ว take action ลงมือทำแล้วอะแล้วไอเนี้ยมันเราใบเนี้ยมันจะหนีไปไหนอะเนี่ย prosperity นะคะขออภัยนะถ้าเกิดว่ารายาออกเสียงแบบไม่ค่อยถูกเลยไม่ใช่ native speaker เนาะ รู้นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นprosperity นะคะอันนี้คือความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จสมบูรณ์นั่นเองอ่ะเห็นความแบบว่าเห็นพระพิฆเนศประทานพรไหมคะว่าคือเต็มไม้เต็มมือของผลไม้ขนมอะไรมากมายคืออันนี้มันคือความสุขสมบูรณ์สำเร็จอ่ะทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้น มันถึงเวลาแล้วนะของเพื่อนๆนะในเดือนนี้ใน30วันจากนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยู่ในหัวเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากทำให้มันสำเร็จอะทำเลยทำค่ะทำเดี๋ยวนี้เลยขอพรนะคะแล้วลงมือทำทันทีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความสำเร็จความสุขสำเร็จสมหวังแน่นอน 100% นะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะแล้วขอให้ทุกคนสำเร็จอย่างที่ตั้งความหวังไว้ซึ่งรายามั่นใจว่าเพื่อนๆสำเร็จแน่นอนถ้าเพื่อนๆทำอย่างที่รายาบอก นะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรายาไว้ด้วยถ้ามีอะไรอยากให้รายาดูให้จะเป็นเรื่องใดๆก็ตามรบกวนทิ้งคอมเมนต์ไว้แบบสุภาพนะคะรายาเข้าไปอ่านเสมอเลยโอเคสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ